กราบนมัสการค่ะปู่ค่ะ
เจริญพรช่องโจพารวย และก็เอฟซีของโจพารวยสุขุสุคนเด้อ มื้อนี้ก็เป็นมื้อสันวันดีอีกแล้ว ทั้งหวยรัฐบาลไทย และก็หวยลาวพัฒนา ทางรัฐบาลไทยก็สายวิ่งเนาะ สายวิ่ง ถ้าผู้ใดจับคู่ก็เต็มตีนอะญะแล้วล่ะครับ 63 มีชุดให้ไปวิ่ง ระหว่าง 6 กับ 3 ก็กอดคอกันมาเนาะ สำหรับสายวิ่ง ถ้าผู้ใดจับคู่ก็ถือว่าโชคดีเด้อ คุณญาติคุณโยม เตชะบุญน่ะ ไอ้ 56 นี่ดันมันไปอยู่หลักร้อยเนาะ 56 นี่แม่
<laughs>
ไม่งั้นก็เต็มๆ อีกแล้ว เอา
ทำไมมันไม่ออก 356 นะปู่เนาะ
แม่น
ก็คือ โอ้ยเนาะ สองตัวคือ สองตัว 70 หรือ 07 ก่อน เดี๋ยว 07
07 07
โอ้ย
ก็ก่อนอื่นก็รัฐบาลไทยก็ผ่านไปแล้วเนาะ ผู้ใดก็ได้ ผู้บ่ได้ก็ตามกันต่อเด้อ แล้วแต่ดวงไผดวงมัน อาตมาก็ให้แนวทาง ก็พอใช้ได้อยู่ตามที่อันนี้ที่ผ่านมาของหวยลาวพัฒนาเนาะครับ แล้วสองงวดก็ให้แอดโจเว้าให้ฟังแหน่ อ่ะ
จ้ะ
แอดโจเว้าเลย
จ้ะ อันนี้คือที่ผ่านเว้ารัฐบาลไทยฟังก่อนเนาะค่ะคุณพ่อแม่ หลังจากรัฐบาลไทยออกไปเมื่อสักครู่นี้เนาะ ถือว่าสุดยอดมากนะคะ ผู้ใดไปเบิ่งคลิปย้อนหลังเนาะค่ะ ที่ปู่บอกว่า 3 กับ 6 ระวังมันจะกอดคอกันเข้าเด้อ เพิ่นว่า มาทั้ง 3 ทั้ง 6 นะคะ โอ้ย จะแม่นคักแม่นแน่เนาะ 34 ก็มี แต่ว่า 34 ก็ไปด้านหน้าเนาะค่ะ <laughs> เอา บัดนี้แนวทางเพื่อน ตามเพื่อนรัฐบาลไทยผ่านไปเนาะค่ะ บัดนี้ก็มาตามแนวทางเพื่อนบ้านเนาะ ข้ามโขงไปลาวของปู่ก็ไม่ใช่ย่อยนะคะ ช่วงนี้สุดยอดมากๆ เลยเนาะ เข้าสองงวดติดแล้ว 13 กุมภานะคะ ที่วันศุกร์เลขออก 966668 6 มาทั้งหมดสี่ตัว เก้ากลับ คือบ่กลับหัวอีก มันได้มาห้าตัวแล้วเนาะ เอา สองตัวล่างคือ 66 ปู่จับให้ 7 กับ 8 ปื๊ด 6 มาหลายป่าดี <laughs> เข้าที่ 8 สุดยอดเนาะค่ะปู่ 86 เข้าเป็นตัวกลับ 68 มา สายวิ่งสายรูดมันก็สิได้อยู่เนาะค่ะ แล้วก็งวด เอาอีกงวดหนึ่ง เอา งวดที่วันที่ 11 กุมภาเนี่ยค่ะ เลขออก 596469 นะคะ 6 มาเทิงบนเทิงล่าง วิ่งรูด 6 กับ 8 นะคะ 6 มาเต็มๆ นะคะปู่ เข้าทั้งบนทั้งล่าง แล้วก็ 64 ปู่ก็จับให้เข้าตรงๆ นะ หลัก 10 ล่างเลขคู่ก็มาเลขคู่อีหลีเนาะค่ะ เป็น 6 เนาะค่ะ เนี่ย เริ่มสตาร์ทใหม่เนาะค่ะ วิ่งรูด 9 กุมภาก็ได้ให้ 6 กับ 9 ก็มา 9 เนาะค่ะ มา 9 สตาร์ทใหม่กุมภานี่ สาม เลขวิ่งเลขรูดนี่ สามงวดติดๆ จับคู่สองงวดนะ อ่ะ นับใหม่เนาะปู่ นับใหม่ สามงวดแล้ว บาดนี้ เอาปู่ บาดนี้เว้ากับเอฟซีนะ โจเมื่อยเมื่อย
<coughs> จังซั่นก็สิบ่เว้าหลายยายห่าง เดี๋ยว สว ที่ถ่าเนาะ โอ้ย หลวงปู่เอ้ย โทรมื้อนี้นะ คือสิได้แน่แล้ว ยามคืนมาก็สิจัดนำอีกจัก 20 จัก 50
โอ้ยเนาะ เสียงสองปู่นี่ เอฟซีมักจะได้เด้ ได้หัวนะ
เอา ถูกใจ สว ทั้งหลายล่ะ มื้อนี้ก็สิบ่อันนี้นะ คันคุยกับโจพารวยหลาย เดี๋ยวก็สิว่าหลวงปู่อีกล่ะ
คุยได้อยู่
จักเพิ่นไปเว้าอีหยัง เว้าหลายโพดนะ สองคนนี่เพิ่นน่ะมันทั้งพระทั้งโยม ไอ้ผู้ที่พาก็ฆ่าจนหมดอยู่หั่นล่ะ ท้าวสิเอวเบิ่งยามใดสิปล่อยตัวเลข เพิ่นว่า
โอ้ยเนาะ ขออนุญาตเด้อ คุณพ่อคุณแม่เอฟซี เพราะว่าอันนั้นได้หัวหน่อยเนาะ เพราะแอดกะ
อย่าไปซีเรียสเด้อ คุณญาติคุณโยม ก็คือว่ามื้อนี้ก็รัฐบาลไทยก็ผ่านไปแล้วเนาะ ก็ผู้ที่ได้ก็ได้ ผู้ที่บ่ได้ก็ตามต่อไปเด้อ ลาวพัฒนา เอ้า สิบ่ลีลาหยังหลายดอก คัน สว บางคนนี่บ่ถืก เดี๋ยวมันก็ โอ้ย จักสิเว้าหยังกระดอกกระเดี่ย คนยังบ่ทันถืกอยู่ ปล่อยตัวเลขนะแม่ สิได้แก้มือ
โอ้ย กราบขออภัย ได้หัวนะ ว่าไงกำลังเครียดอยู่นะ โจพารวยก็เลยได้หัวนะคะ ขอบบุญขอบคุณปู่นะคะ ผู้ใดบ่ถืกเลขกะหัวซะก่อนนะคะ อย่าฟ้าวเครียดเนาะ คือโจพารวยนี่ก็บ่ถืกคือกัน สุยปิดสุยปาด ก็กำลังเครียดๆ อยู่ ปู่ก็เลยเว้าได้หัว เอ้า ก็ถือว่าเป็นบุญเนาะค่ะ บัดนี้สิไปต่อเนาะค่ะ ใครที่ยังไม่โชคดีเนาะ ก็มาเบิ่งก่อนเนาะ เบิ่งตามต่อลาวเนาะค่ะ แล้วก็ผู้ใดที่โชคดีก็ขอแสดงความยินดีกับเพิ่นเนาะปู่เนาะ ใครที่โชคดีรัฐบาลไทยได้เต็มๆ ก็ขอแสดงความยินดีด้วยเนาะค่ะ แล้วก็อย่าลืมปู่แน่เด้อ คุณพ่อคุณแม่ ปู่หาค่าเครื่องบินไปอินเดียเนาะค่ะ ใกล้มื้อใกล้เว็นแล้ว ผู้ใด
แม่น
ผู้ละ 5 ละ 10 ซอยปู่นำแน่เนาะค่ะ ปู่ก็แต่จัดให้เต็มที่เนาะค่ะ สุดยอดมากๆ ยกนิ้วเลย ยกนิ้วให้ แอดขอยกนิ้วให้เลยเนาะค่ะ เอ้า
เอา จังซั่นก็บ่ให้เสียเวลาหลาย ก็คืนนี้ก็เป็นมื้อวันพระใหญ่เด้อ ก็อาตมาให้เน้นไปที่ไอ้ตัววิ่งตัวรูดก็เลข 8 กับเลข 9 เด้อ เอาให้แอดโจเขียนไว้โลด เอา
ค่ะ
เลข 8 กับเลข 9 เลข 8 กับเลข 9 นั่นละ ซ้ำกันเด้อ คุณญาติคุณโยม
น้ำหนักเท่ากัน
ส่ำกันนั่นละ เพราะว่าอาตมานี่ตั้งใจให้คิดว่าคืนนี้น่าจะสายวิ่งสายรูดนี่มีเฮแน่นอนนะ บ่พลาดดอกสายวิ่งสายรูดนะ
ค่ะ
คู่แรกจะจับคู่ให้ไปที่ 91 อ่ะ
91 ค่ะ
98
98 ค่ะ
97
97 ค่ะ
95
95 ค่ะ
คู่ 8 ก็จะเป็น 81
81 ค่ะ
87
87 ค่ะ
82
82 ค่ะ
ชุดอันนี้ก็คือมาแปลกแหวกแนวก็คือ 21 เอ้า
21 ค่ะ
แม่น ก็สิจับ ที่ให้ตัวเจาะไป เจาะไปที่ 98 หนึ่งชุด
มาที่ 98 เนาะค่ะ
แม่น แล้วก็เอาที่ไปที่ 87 หนึ่งชุด
และ 87 นะคะ
ส่ำนี้ละ
บาดนี้เลขคี่คู่เด้อค่ะปู่
เลขคี่เลขคู่ เลขคี่เลขคู่นี่ เอาชุด เป็นยังไงดีเนาะ เดี๋ยวนี้มันสลับกันไปกันมา สลับกันไปกันมา เอาแค่หลักหน่วยอะ หลักหน่วยของไอ้สองตัวล่างอะ อาจจะเป็นเลขคี่ เลขคู่เด้อ เป็นเลขคู่อะ
หลักหน่วยล่างเนาะค่ะ
เป็นเลขคู่
หลักหน่วยล่างเป็นเลขคู่ค่ะ หน่วยล่าง
เลขคู่ จะมาอีกรอบหนึ่ง เป็นเลขคู่ นี่แหละ
เลขคู่ แต่ว่า ก็มี
แต่ว่าเลขคี่เลขคู่นี่ก็ให้ระวังเบิ่งดีๆ เด้อ บางทีมันหลุดแล้วก็มันก็บ่แน่ 50 50 ก็แล้วกันนะ
อันนี้คือว่าบ่ได้การันตีเนาะค่ะปู่
บ่ได้การันตี บอกว่ามันคืออาตมานี่จักสิว่าจั่งใดนะ ก็คือว่ามันหลุดไปก็คือมันบ่แน่นอนนะ ว่าสิบ่ให้ก็คือจักจั่งใดนี่ก็บ่ให้ไป เดี๋ยวมันก็คุณญาติคุณโยมถามหาอีกคือเก่านั่นละ ค่ะ แต่ว่าก็ 50 50 เด้อคุณญาติคุณโยม
บาดนี้เลขคู่นี่มีหยังแหน่ปู่
เลขคู่
จ้ะ
024 69 68 024 6 แล้วก็ 8
จ้ะ อันนี้คือเลขคู่เนาะค่ะ
เลขคู่
จ้ะ
นั่นละ ก็คือ อันนี้ก็คือจะพูดให้ฟังเป็นนิดนึงเด้อ วิเคราะห์ให้ดีๆ เด้อ อย่างอาตมาวิเคราะห์ว่าหวยรัฐบาลลาวที่มันออกเมื่อวันที่ 13 มันจะเป็น 9666666 แล้วก็ 8 เนี่ย 6 มันก็อยู่ตามที่อาตมาบอกแล้วว่ามันจะต้องติดอยู่หนึ่งตัว และมันก็มาตามเป้าหมาย ฉะนั้นเมื่อวันนี้ฟังดีๆ เด้อ ตั้งใจฟังดีๆ นะ วันนี้อ่ะ 6 มันมา คืนนี้ให้ระวังเลข 9 เด้อ ให้เน้นไปที่เลข 9 ด้วยเด้อ อีกตัวหนึ่ง อันนี้ก็คือความรู้สึกคือเซนส์ส่วนตัวเด้อ คุณญาติคุณโยม คันผู้ใดมักกะจัด ขัดกะผ่านเด้อ อันนี้หลวงปู่ให้ตามความรู้สึกของหลวงปู่นะ เข้าใจบ่ บอกตามนี้ละ ให้คุณญาติคุณโยมไปพิจารณาเบิ่ง เพราะว่าไอ้ 6 กับ 9 นี่ ถ้าเกิดว่ามันไม่มารัฐบาลไทย มันดังมากเนาะ มันอาจจะลงลาวเด้อคืนนี้ บอกให้คุณญาติคุณโยมพิจารณานำเนาะ
จ้ะ
นั่นล่ะ ก็เอาวิเคราะห์ไปนำ ก็คือจากหลวงปู่ หลวงปู่ก็อยากให้คุณญาติคุณโยมได้มีโชคมีลาภกันสุผู้สุคนนั่นละ แต่ว่าก็สิเป็นจังใด เมื่อรัฐบาลไทยมันผ่านไปแล้ว ก็ผู้ที่ได้ก็ได้ ผู้ที่ยังบ่ทันได้ก็บ่ได้เนาะ ก็คือนี่ก็สายวิ่งสายรูดก็อย่าลืมเด้อ 8 กับ 9 เนี่ย อาตมาคิดว่าจังใดก็บ่หลุดนะ ดิ้นจังใดก็บ่หลุด
เอ้ย
เฮ็ดโจเด้อ มัดแอวดีๆ เด้อ อย่าให้หลุดได้
แม่นอยู่ดอกเนาะปู่ โอ้ย เฮ็ดไงสิได้ค่าปลาทูหัวขาดนำเพิ่นแน่เด้อ
เออ ก็นั่นล่ะ เอา ก็ลองเบิ่งคืนนี้ ก็คือสิบ่เว้าอิหยังหลายนะ ก็คือแบบว่า อันผู้ที่ได้ก็ได้ไป ผู้ที่กำลังเครียดอยู่ก็เครียดอยู่เนาะ ก็ยิ้มหัวจักนิดนึง บ่เป็นหยังดอกว่า ก็ลองหันมาเบิ่งเด้อ สำหรับช่วงนี้ ปู่ขุขันธ์นี่ดวงกำลังพุ่งเด้อ จะบอกให้ เพราะว่ามันท้ายๆ ของเดือน เพราะว่ามันมีแรงปะทะมาจากข้างบนเด้อ เพราะว่ามันคนปีฉลู มันจะมีแรงปะทะเยอะมากเลย ถ้าอยู่ในศีลในธรรมมันก็ย่อมจะแม่นเด้อช่วงนี้ เพราะว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาเปิดโอกาสให้แล้ว ก็คืออันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเด้อ บ่ได้เว้าไปมั่วซั่วเด้อ คุณญาติคุณโยม ผู้ใดเชื่อก็เชื่อ บ่เชื่อก็แล้วเด้อ ว่านี่ จั่งซั้นก็เข้ามาเบิ่งแล้ว ก็ขอให้กดแชร์กดไลค์ให้ทางโจพารวยจักนิดหนึ่งเนาะ เพิ่นสิได้มีกำลังใจในการหาคลิปของอาจารย์ท่านอื่นๆ มานำเสนอให้กับคุณญาติคุณโยม แต่ว่าอาตมานี่ก็บ่ได้การันตีว่ามันสิถูก 100 เปอร์เซ็นต์เด้อ เพราะว่าแนวทางมีเข้ามีหลุด เข้ามาแล้วก็ใช้วิจารณญาณในการเอาไปใช้เนาะ บ่แม่นว่า โอ้ บ่กล้าเว้าดอกว่า โจพารวย บ่ต้องซื้อหลายดอก หมื่นคูณหมื่น <laughs> บ่กล้าว่า
ปู่
บ่กล้าว่าดอก
เอฟซีเพิ่นนั่นขำ เอฟซีเพิ่นว่า โอ้ย จะแม่นปู่เว้าเสียงสองได้หัวเนาะ ว่าซั่นน่ะ กำลังบ่ถืกรัฐบาลไทยอยู่ กำลังเครียดอยู่ ก็เลยเคี้ยวหมากอยู่ น้ำหมากกระเด็นฟวดฟาดแล้วเพิ่นว่า
ก็สิกระซิบ สว นะ ยายแม่ยาย เว้าค่อยๆ เด้อเฮา มีแล้วล่ะตัวดี ปู่ขุขันธ์เพิ่นให้มา
<laughs> ตัวใดล่ะปู่
โอ้ย
ฟันตัวเดียวเนี่ยนะปู่
<laughs> เอ้า จังซั่นก็เว้าค่อยๆ เด้อ คืนนี้ ปู่ขุขันธ์เขาว่าเลข 9 เพิ่นว่ามันสิมา อย่าปากเด้อ อย่าปากเด้อ อย่าปาก เบาๆ
โอ้ย ขออภัยด้วยค่ะ คุณพ่อแม่ เอาต่างไง คุยนัวหัวม่วนเนาะ
เอาแก้เครียดกันจักนิดหนึ่งเนาะ อ้าว จ้ะ จังซั่นก็เข้ามาเบิ่งแล้ว ก็ขอให้ได้ ขอให้โดน ขอให้เฮง ขอให้ปัง ขอให้รวยสุขุสุขคนเด้อ คืนนี้ อย่าลืมนะ สายรูด สายรูด เน้นสายรูด 8 9 กับ 8 8 กับ 9 เอา ขอให้โชคดีเด้อ สาธุ สาธุ เจริญพร
สาธุค่ะปู่ กราบขอบพระคุณค่ะ กราบนมัสการค่ะปู่
เจริญพร
ค่ะ เป็นแนวทางเนาะค่ะ เพื่อนบ้านข้ามโขงแบบด่วนๆ เนาะค่ะ คุณพ่อคุณแม่ ก็ขอกราบขอบคุณทุกท่านเนาะค่ะ ที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามมาตลอดเนาะค่ะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้ทางช่องมาโดยตลอด ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีร่ำรวยเนาะ ผู้ใดบ่ทันได้โชคดีรัฐบาลไทย เราก็ไปสู้ต่อในเพื่อนบ้านข้ามโขงมื้อแลงเนาะค่ะ สำหรับผู้ที่โชคดีแล้วก็ขอให้โชคดียิ่งๆ ขึ้นเนาะค่ะ ขอให้ได้อีกเด้อ พ่อแม่ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อ ผู้ใดก็ได้เนาะ เป็นกำลังใจให้กันและกัน แล้วก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ปู่ขุขันธ์นำแน่เด้อ คุณพ่อคุณแม่เด้อ ผู้ใดได้นำปู่ก็ได้เนาะ คนละ 5 ละ 10 ซอยค่าเครื่องบินปู่แน่ ก็จะได้ไปแสวงบุญเนาะค่ะ ก่อชายผ้าเหลืองปู่ไปด้วยเนาะค่ะ ร่วมด้วยผู้ละด้วยช่วยกัน เอา ทั้งนี้ทั้งหมดทั้งมวลก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง ทางช่องเสนอเพื่อเป็นแนวทางเป็นสื่อกลางเท่านั้น ไม่ส่งเสริมไม่สนับสนุนเล่นการพนันทุกชนิดเนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอตัวก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ